Hello สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ว่าเราได้หลบหนีจากภัยพิบัติเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาหนีจากลาวากันนะ โดยใน map นี้นะฮะมีชื่อว่า The Floor is Lava นั่นเอง ซึ่งใน map นี้เราก็จะต้อง อยู่ขึ้นที่สูงเพื่อที่จะหลบหนีจากลาวา เนี่ยเราต้องอยู่ที่สูงๆเข้าไว้นะ แต่ว่าข้างบนนี้ <laughs> โอ้โห คนเยอะมาก โอ้เดี๋ยวเพื่อนจะไปเก็บเหรียญแน่เลย นะฮะ มาละลาวาเริ่มมาแล้ว โอ้โหเพื่อนตายไหมโอเคเพื่อนขึ้นมาได้ ส่วนเรานี่จะตายไหมเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาแล้วนะฮะขึ้นมาแล้วโอ้ตายแน่เลย โอ้ตายแน่เลย ฮะ โห เริ่มขึ้นมาไกลเรื่อยๆแล้วเหลือ20 กว่าวิ20 กว่าวิโอเค ยังพออยู่ได้อยู่ โอ้มีคนตกลงไปแล้ว มีคนตกไปแล้วโอ้ ไม่นะ เอ้ย9 วิ 9 วิ อันนี้เราต้องกระโดด กระโดดเพื่อที่จะให้อุ้ย เราอยู่บนหัวเพื่อนได้นะเนี่ยอุ้ย เรียบร้อยแล้วโอเคนะตอนนี้เราก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว เราถือร่มชูชีพเตรียมรอไว้เลย เผื่อว่าเดี๋ยวแมปอื่นมันจะต้องอยู่ที่สูงๆอีก เดี๋ยวแมปนี้คือแมปอะไร อย่าบอกนะว่ามันคือแมปที่ว่าเราต้องขึ้นไปที่สูงโอ้เอ้า ไม่รู้ว่ามันมีหลุมด้วยโอ้ เดี๋ยวก็จะมาอีกแล้วอีก4 วิ อีกวิเดียวมาแล้วลาวาเริ่มมาแล้วนะโอ้โหโอ้โหมาแล้ว เร็วจังหวะนี้เราต้องรีบไปละ นะฮะ เราต้องรีบไป เร็วเร็ว โอ้โห หลุมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเราต้องค่อยๆไปนะฮะแล้วถ้าเกิดเราพลาดนี่คือเราอุ้ย โอ้โห มาเร็วมาก อุ้ยรอบนี้ ยากมากเลย แต่ว่าเราคงไม่รอดแน่ๆเลย โอ้โหโอ้มาแล้ว ไม่ทันแน่ๆเอ้ยขึ้นมาได้ขึ้นมาได้โอ้ โอ้โหไม่ทัน โอ้แย่เลยไม่ทัน โอเคมาแล้วนะฮะแมปต่อมา อะไรเนี่ย มีเพชรอะไรด้วยเพชรเนี่ยไปทำอะไรได้ ตรงนี้น่าจะสูงที่สุดแล้วมั้ง น่าจะสูงที่สุดแล้วแหละ เร็วเพื่อนขึ้นมาเร็วเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะเจ้าหมอนี่นี่ สามารถบินได้ด้วย เป็นถึงขั้นระดับ VIP เลย ว้าว โอ้ลาวาก็เริ่มมาแล้ว เฮ้ยเขาขึ้นมาแล้ว ระดับ VIP นี่อะไรเนี่ย เพื่อนมีเครื่องร่อนด้วยว้าว โอ้ มาขึ้นมาแล้วเหลือ15 วิ 15 วินาทีเราต้องรอดได้แน่ๆ ตรงนี้มันก็สูงอยู่นะเราก็มีโอกาสที่จะรอดได้เหมือนกันนะเนี่ย โหตรงนู้น กระโดดกัน เริ่มเป็นอะไรแล้วเนี่ย ทำไมมันเริ่มใสๆแล้วล่ะ หรือมันใกล้จะมาถึงแล้ว อ้าว อ้าว เรียบร้อย เรารอดมาจากลาวาแล้ว คนก็เหลืออยู่ เยอะอยู่นะ คนที่ว่ารอดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนทำอะไรเนี่ย ถือร่มปล่อยร่มอะไรเนี่ย What นี่มันอะไรเนี่ย แมปฟักทอง ฟักทอง โอ้ ไม่ได้ด้วย เราต้องไปขึ้นมาใหม่นะ เร็ว เหลืออีกประมาณ 7 วินาที เราต้องรีบแล้ว ไม่งั้นไม่ทันแน่ๆ อุ๊ย อุ๊ย กระโดดพลาดด้วย โอ้เร็ว เร็วเลย เร็วเลย มาเร็ว มาเร็ว เร็ว เร็วทุกคนไปเร็ว มาเร็ว มาละ เหลืออีกอันนึง อีกอันนึง ได้อยู่ อันสุดท้ายแล้ว ต้องได้แน่ๆ จึ๊บ อ่ะ ไม่ ไม่ โอ้ ไม่ทันนะฮะ โคตรน่าเสียดายแล้วเมื่อกี้ มีเพื่อนใช้เครื่องร่อนอะไรด้วย ก่อน เดี๋ยวเราขอลองไปดูก่อนนะ นี่ไง มันมีคนใช้เครื่องร่อน โอ้ หลายคนก็ขึ้นไปได้นะ แต่หลายคนก็อาจจะพลาดด้วยแหละ โอ้ น่าเสียดายเนี่ย ถ้ารอบนั้นเราขึ้นได้เนี่ยเราก็รอดนะ มาแล้วแมปต่อมา เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมมันดูเตี้ยๆ เดี๋ยวนี้มันสูงสุดแค่นี้เหรอ ไม่นะ เราจะรอดไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องเหยียบหัวเพื่อนแบบรอบก่อนเนี่ย <laughs> เพื่อน โอ้ ลาวามาละ เริ่มมาละ เอ้ย เจ้าหมอนี่ VIP มาอีกแล้วนะ โอ้โห โอ้โห แค่แป๊บเดียวนี่ก็มาชั้น2แล้วเนี่ย เหลือตั้งเกือบครึ่งนาที เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห มีคนตายด้วย โอ้โห มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว โอ้ ไม่รอดแน่ๆ อุ๊ย อุ๊ย เอา โอเค โอเค เรายังพอเหยียบหัวเพื่อนได้อยู่ เอ้เพื่อนขอบคุณมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันหยุดหรือเปล่าเนี่ย มันเริ่มขึ้นมาแล้ว อ๋อ โอเค โอเค รอดพอดีเลย ว้าว ว้าว โคตรดีเลย รอดพอดีด้วย เกือบคิดว่าจะไม่รอดแล้วสิ โอ้โห โคตรดี เดี๋ยวก่อนนะ หาที่สูงก่อน เฮ้ย เราสามารถขึ้นตรงนี้ได้นะ ข้างบนนี่มีอะไรด้วย มีเป็นเพชรด้วย ว้าว ก่อนเราต้องรีบขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนมาเอาไปก่อน โอเค เราขึ้นมาได้ละ ลาวานี่ขึ้นมาเร็วมากเลยเนี่ย ดูดิ เพื่อนที่ว่าอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่รอดก็ได้ ตรงตึกสีเหลืองก็สูงอยู่ แต่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะรอดนะเนี่ย โห มันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ โอ้โห แล้วดู มีคนตรงนั้น ค่อยๆลงไปในลาวาอย่างช้าๆดู ไม่เพื่อน ไม่เพื่อน เพื่อนลงไปแล้วเยอะ โอ้ วิลาวาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้ คนตรงนั้นกระโดดกันเต็มเลย ตรงนั้นไม่น่าจะรอดนะ ตรงนี้มีโอกาสสูงมากที่ว่าจะรอด เดี๋ยวแค่วิเดียว อ่ะ อ้าว รอด รอดแล้ว อะไรเนี่ย รอดกันแค่2คนเองเหรอ เฮ้ย หวัดดีเพื่อน เพื่อนเสื้อฟ้า อ่ะ อ้าว เพื่อนผลักเขาทำไม เพื่อน อ้าว แล้วเพื่อนกินแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ เพื่อนกินแฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน สวัสดี นี่คืออะไร แคมป์ เป็นค่ายนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ตรงนี้ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวนะ ลองดูก่อน เอ้ย ได้อยู่ อุ้ย เดี๋ยว ได้อยู่ ได้อยู่ สามารถขึ้นไปได้ นี่คืออะไรเนี่ย กดไม่ได้เลย โอ้ ขึ้นมาเร็ว เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ตกใจคิดว่าขึ้นไม่ได้ มีเหรียญด้วย โอ้ มันขึ้นมาเร็วมากๆ โอ้ ตอนนี้ ทุกอย่างลอยหมดเลยดู โอ้ ถ้าใครที่ว่าขึ้นมาไม่ทันนี้ก็ตายได้เหมือนกันแล้วมีคนตรงนั้นด้วยอีกคนหนึ่งหวัดดี โอ้ ขึ้นมาแล้วเหลืออีก5วิ 5วิรอดแน่ๆ โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอเค เรียบร้อย รอดพอดี เฮ้ย สวัสดี หวัดดี หวัดดี สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็พอแค่นี้ละกันนะ ถ้าใครที่ว่าชอบเนี่ย หรือว่าสนใจที่ว่าอยากจะเล่นแมปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แมปนี้ไว้ล่างใต้คลิปละกันนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย โอ้โห แล้วเพื่อนก็มาอยู่บนหัวเราอีก